มีเธอคนเดียวอยู่ในใจ
อ่ะแม่คุยกับร้านหมอฟันเสร็จแล้วพรุ่งนี้สิบเอ็ดโมงครึ่งแม่นวลต้องไปทำฟัน อย่างเงี้ยคือ แล้วถ้าเกิดเฟิร์สมาอยู่ใกล้แม่นวล นะ ไปอยู่บ้านยายนะ แล้วเฟิร์สเห็นแม่ทำแบบนี้อยู่บ่อยๆแม่มีน้ำใจแม่คิดเองเป็นเองเออเองแม่อยากจะให้คนนั้นแม่อยากจะช่วยเหลือคนนี้แต่เฟิร์สเห็นอยู่ในเหตุการณ์อยู่ตลอด แล้วเฟิร์สมีปฏิกิริยาแบบนี้ตลอด ถามว่าใครเครียด
แม่เครียด
อ่ะถูกไหม เอ้ยมันกลายเป็นว่าเฮ้ยเงินฉันฉันจะทำอะไรไม่ได้นะฉันต้องให้เธอคนเดียวหมดเลยอะไรอย่างนี้ทุกสิ่งอย่างนี้มันถูกไหม มันมันไม่ใช่ไงใช่ไหมคะ สิ่งที่จะสอนจะบอกคืออย่างนี้ถูกไหมคะ วันหนึ่งเราต้องมาอยู่ด้วยกันสมมติเฟิร์สมาอยู่ดูแลแม่นวลถูกไหม แม่นวลเจ็บป่วยคุณลุงไม่อยู่เฟิร์สต้องมาดูคอนโดมาดูแม่นู่นแล้วแม่มีตังค์แม่อยากจะทำบุญแม่อยากจะให้ใครเห็นคนอื่นเดือดร้อนแม่อยากจะช่วยเหลือ เฟิร์ส ทำแบบไม่พอใจ แทนแทนที่เฟิร์สจะอนุโมทนา กับแม่ว่าเออแม่ดีเนอะแม่ใจดีแม่ทำเขาแล้วแม่ก็ให้คนนี้แล้วก็คนนั้นก็คือน้องเราคนนี้ก็คือญาติเรา เออคนนั้นอาเราป้าเราลุงเราก็ไม่ใช่คนอื่นหรือถ้าสมมติว่าเป็นคนอื่นอย่างเช่นป้ากบหรือพระรามอ่ะแม่นวลทำแบบนี้เออแม่นะสิ่งที่ดีๆแม่นวลทำเฟิร์สต้องเปลี่ยนจิตคิดใหม่ว่าเออเออดูซิถ้าวันหนึ่งเฟิร์สมีแบบนี้เฟิร์สจะทำแบบแม่นะ เออแม่ทำตัวอย่างที่ดีให้เฟิร์สดูอย่างนี้สิคะต้องคิดอย่างนี้ มันถึงจะได้บุญได้กุศลไงเข้าใจไหมไม่ใช่แต่เฟิร์สกลับไปคิดว่า ไปให้คนนั้นทำไมมีคำว่าทำไมแล้วไงเขาไม่เห็นมาทำความดีอะไรให้แม่เลย ทำไมแม่ต้องให้เขา อะไรอย่างนี้ไงเข้าใจไหมคะแต่หนูเนี่ยอยู่ทุกวันทำงานทุกวันเหนื่อยทุกวันทำไมแม่ไม่ให้นวลไม่ให้หนูไม่ให้เฟิร์สอย่างนี้อย่างนี้ อ้าวอย่างนี้คิดไม่ได้ถ้าคิดอย่างนี้ถ้าถ้าเฟิร์สเป็นคนอย่างนี้แล้ว คนรอบข้างแม่นวลมีแต่คนคิดอย่างนี้แล้วแม่นวลเอาคนลักษณะนี้มาอยู่รอบแม่นวลในยามที่วันที่แม่แก่ ถามว่าแม่มีความสุขเหรอ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพอนึกออกเป็นไหมคะ มองมุมกลับกันลองมุมกลับกันสมมุติว่าเป็นเฟิร์สอย่ามาเป็นแม่สมมุติเฟิร์ส เฟิร์สโตแล้วเฟิร์สมีทรัพย์สมบัติก็เงินเฟิร์สสมบัติเฟิร์ส แล้วเฟิร์สก็เป็นคนที่มีอะไรวุฒิภาวะพอในการใช้เงินเฟิร์สมีเหตุมีผลเฟิร์สไม่ใช่ให้ใครนึกนั่นนี่แต่แต่เฟิร์สอยากจะเอาเงินของเฟิร์สนี่ให้นู่นแล้วแต่แม่ไปอยู่ใกล้ๆเฟิร์สแต่แม่คอยบอกว่าเฟิร์สตลอด เฟิร์สจะรู้สึกยังไง เฟิร์สอย่าทำแบบนี้เฟิร์สต้องมาให้แม่คนเดียวฉันเป็นแม่เธอนะเธออย่าไปให้คนอื่น อ่ะแต่แต่เฟิร์สก็รู้แล้วไงการส่วนไว้ของแม่แล้วไงเช่นทุกเดือนเฟิร์สให้แม่เท่านี้บาทให้ย่าให้ยายเท่านี้เท่านี้เฟิร์สกันแล้วแต่เฟิร์สรู้จักบริหารเงินแล้วเฟิร์สอยากจะสบายใจเฟิร์สอยากจะซื้อทองใส่หรือเฟิร์สอยากทำอะไรคือความสุขของเฟิร์สเฟิร์สอยากทำแต่มีแม่มีพ่อคอยไปกระตุ้นคอยไปห้ามซึ่งเฟิร์สก็แล้วเฟิร์สมีความสุขไหม ถ้าคนรอบกายเฟิร์สเป็นแบบนี้ พอพอเข้าใจนะพอยจับประเด็นนี่เราพูดคุยกันเฟิร์สต้องจับประเด็นว่าแม่นวลอยากจะสอนอะไรเฟิร์สเพราะว่าแม่เนี่ยแก่มากผ่านขึ้นไปเรื่อยๆไม่ได้อยู่สอนไม่เรื่อยๆและนี่คุณลุงไม่อยู่ถึงพูด เพราะว่าคุณลุงไม่ให้พูดมากพูดแล้วก็เจ็บคออันนี้คุณลุงบอกพูดแล้วก็เดี๋ยวคอแหบแห้งแล้วดึกๆก็ไอนั้นคุณลุงก็ไม่อยากให้พูดมากอันนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองถ้าคุณลุงได้ยินคุณลุงก็จะต้องมองว่า เหมือนกับเราเนี่ยไปยุ่งเรื่องคนอื่นอีกแล้วไปสอนเขาอีกแล้วถ้าเขาเป็นคนดีเนี่ยเขาก็ฟังเธอไปนานแล้วเขาไม่ต้องให้เธอสอนเยอะหรอก คุณลุงก็จะเข้าใจแบบนี้อีกสอนน้องสอนนู่นสอนลูกสอนหลานแล้วทำไมเขา เขาไม่เข้าใจทำไมเธอต้องมานั่งพูดอยู่บ่อยๆเพื่อ คุณลุงเขาก็จะมองแบบนั้น นี่คุณลุงเขาก็ลงไปเดินสระน้ำแม่ก็ต้องใช้เวลาแบบนี้เพราะว่าอะไรมันจะได้เคลียร์มันจะได้ไม่ติดค้างในใจ ไม่เก็บไปคิดเองเออเอง ถูกไหมคะ ถูกไหมเฟิร์สต้องยังให้น้องแฟร์เนี่ยเหมือนกับให้เขาไปลงทุนแล้วค่อยเขาสร้างทำเงินกลับมาคืนแม่ ถ้าไม่ให้ทุนเขาเขาจะเอาเงินที่ไหนไปทำ หัดฝึกเล่นทองซื้อขายดูกำไรนู่นนี่เขาเริ่มหัดทำจากไอ้ของที่เขามีเงินให้ฟรีอย่างน้องวินเขาก็มีฟรีไอ้พวกเนี้ย ที่เขาบอกเอาเอามีเงินฟรีแสนหนึ่งแล้วเธอไปลองเล่นขาดทุนหัดกบมันแต่มันเราไม่ถึงกำไรเขาก็ไม่ได้ให้เงินเธอมานะคือเขาหัดกันมาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ถามว่าถ้าเกิดเขาอยากจะเล่นจริงอ่ะพ่อแม่เขาไม่มีเงินให้เขาจะเล่นจากไหนแต่นี่ก็ไม่ได้เป็นการให้เปล่าไม่ได้ให้ทิ้งให้เสียให้แล้วคุณต้องไปเล่นแล้วกลับมาเอาคืนมาให้ป้าดูว่าเป็นไงตกลงเล่นเป็นไหมขาดทุนบวกลบเท่าไหร่นี่ก็ได้ฝึกงานฝึกอาชีพเหมือนกัน นึกออกไหม คือบางทีเฟิร์สจะต้อง ไม่มีคำว่าทำไมในหัว อันที่หนึ่งเฟิร์สจำนะนี่แม่สอนแล้วนะ อันที่หนึ่งเฟิร์สต้องไม่มีคำว่าทำไมในหัวทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้อันที่สองเฟิร์สจะต้องไม่มีคำว่าเปรียบเทียบ เอาคนนั้นมาเปรียบเทียบกับคนนี้เอาคนนี้เปรียบเทียบคนนั้นคนนั้นเปรียบเทียบโดยมีเราอยู่ตรงเป็นแกนกลาง กลายเป็นว่าเราดี ถึงเราจะดีจริงแต่เราก็ไม่อวดดีเข้าใจไหมคะ ให้คนอื่นเขาเห็นเองว่าเราดีจริง อย่างนี้ลูก เข้าใจไหม ไปทำงานก็เหมือนกันเราทำนั่นทำนี่ทำนี่ทำนี่เรารู้อยู่แก่ใจเราทำทำทุกสิ่งอย่าง คนมันมีคนที่มองเห็นและมันมีคนที่มองไม่เห็น แต่ในขณะเดียวเราต้องภูมิใจว่าเราทำดีแล้วแต่แม่ชีสันสนีสอนเสมอทำดีแล้วอย่าอวดดี ไม่ต้องไปโฆษณาไม่ต้องไปคุยกับใครว่าเนี่ยฉันวันนี้ฉันทำไม่นั่นทำหนึ่งสองสามสี่ห้าจะไปเก้าสิบ อันนี้มันความดีเราเลยหายหมดเลยไง ในขณะเดียวกันเราเป็นพี่เป็นน้อง ถ้าน้องได้โอกาสดีอย่างนี้ แล้วโอกาสนี่แม่นวลน่ะแม่ของเราเป็นคนหยิบยื่นให้ เราต้องคิดเป็นเลยถ้าเราคิดดีเนี่ยได้บุญได้กุศลไหม ถูกไหมวันเท่ากับแม่ทำบุญ เฟิร์สคิดดีเฟิร์สไม่ได้เสียเงินสักบาทเฟิร์สคิดแล้วโอ้นี่แม่เขาอย่างนี้เฟิร์สคิดดีเฟิร์สได้บุญไปแล้ว ถึงบอกว่าอยู่ที่คิดเป็นหรือเปล่า แต่ถ้าเห็นแม่ทำบุญหรือแม่ช่วยเหลืออะไรเฟิร์สคิดไม่ดี ถูกไหม ติดลบแล้ววันนั้น นี่ไง นี่ไงแล้ว พลังงานคลื่นกระแส ในตัวเราที่มันจะไปในทิศทางที่ดีอ่ะมันไม่ใช่ เพราะเราไม่ได้สะสมแบบนั้นเนี่ยเข้าใจไหมคะเข้าใจไหมลูกเพราะนั้นตื่นเช้าขึ้นมาทำจิตใจให้ดีทุกวันต้องฝึก อย่างหงุดหงิดอารมณ์เสียมองอะไรก็หงุดหงิดนู่นนี่บ้านช่องพ่อแม่พี่น้องรำคาญไปหมดไม่ใช่แล้วอย่างนี้ผิดเลยทั้งวันเจ๊งเลยต่อให้คุณออกไปทำงานวันนั้นทั้งวันของคุณงานคุณก็ไม่ราบรื่นงานคุณก็มีปัญหาเพราะคุณทำไม่ดีกับพ่อแม่พี่น้องตั้งแต่บ้านตั้งแต่ตื่นเช้าแล้ว พอเข้าใจใช่ไหมเชื่อไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเชื่อไหมว่ามันเป็นจริง
เข้าใจ เชื่อ
เออนะอันนี้มันเรื่องจริงไม่ใช่มาพูดไม่ใช่มาโกหกมันเป็นจริงๆมันอยู่ที่เราและสมมุติเรากลับบ้านมาสมมุติว่าเราหงุดหงิดจากข้างนอกมางานการเรามีปัญหาเราก็ไม่เอาสิ่งขยะหรือสิ่งหงุดหงิดจากที่ทำงานมาระบายกับพ่อแม่พี่น้องเราเราต้องเลี่ยนเล่นอีกโหมดนึงเราต้องทิ้งขยะไว้ที่นั่นที่ทำงานเฮ้ยพ่อมารับเราต้องยิ้มแย้มแจ่มใสอารมณ์ดีพ่ออุตส่าห์เหนื่อยขับรถมารับเราแม่ทำอาหารให้เรากินแต่เช้าตื่นมาแม่ทำงานทุกอย่างเราสมควรจะทำหน้าหงิกหน้างอใส่แม่เราหรือควรจะเอาอกเอาใจเอาน้ำให้เขากิน เราต้องคิดเป็นเพราะเราสามสิบแล้วไง เออนะที่พูดที่สอนเนี่ย เพราะว่าแม่ไม่ได้อยู่สอนเฟิร์สอีกแล้วแม่ก็ไม่ใช่ว่าแม่อยากจะพูดมากๆพูดบ่อยๆไม่ใช่นะอย่าคิดว่าแม่นวลพูดเยอะไม่ใช่ไม่อยากพูดแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าไม่พูดเฟิร์สก็จะไม่รู้ แล้วเฟิร์สก็จะไม่มีโอกาสที่จะมีเงินทองที่อยากได้นู่นได้นี่อะไรเพราะมันกระแสมันไม่ได้ดึงดูดเข้ามา มันมีแต่ผลักสิ่งดีๆออกไป เพราะสมองเราจิตของเรา แบบนี้แบบนี้ พอเข้าใจใช่ไหมนะอันนี้มันคือเรื่องจริงทั้งในบ้านเราเลยทุกคนแล้วถ้าเฟิร์สหลักดีมีหลักดีเวลาพ่อหงุดหงิดแม่หงุดหงิดเฟิร์สน้องแฟนหงุดหงิดเฟิร์สยังจะได้เป็นหลักสอนคนอื่นบอกคนอื่นได้เพราะตัวเราเริ่มแล้วเราทำแล้ว แล้วเราก็มีของดีๆอยู่ในบ้านเราทุกสิ่งอย่างที่มีเราบูชงบูชาเขาเห็นอยู่นิสัยแบบนี้เขาก็จะบอกเราถ้าเขาพูดให้หูเราได้ยินได้เขาบอกอย่างนี้เธอไม่ได้แล้วเธอผิด ถูกไหม แล้วอย่างที่แม่นวลเนี่ยที่พูดอยู่เพราะว่าอะไรเพราะว่าวันหนึ่งในอนาคตจะต้องเอาคนนั้นคนนี้เข้ามาอยู่ใกล้ๆแล้วคนคนนั้นนิสัยไม่ไปกับเราได้เช่นสมมุติว่าแม่นวลเป็นคนอย่างนี้ไม่กินไอ้นี่แต่เธอจะกินไอ้นั่นเธอไม่ตามใจแม่เธอแก่แล้วไม่ต้องไปเอาใจ อย่างเงี้ยคนแบบนี้เขาจะเอาเข้ามาดูแลเขาเหรอ แล้วยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างเช่นอย่างสมมุติแม่นอนจะขี้จะเยี่ยวเดี๋ยวว่าต้องเดี๋ยวนี้มาต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สต้องทำอะไรนี้ไม่เดี๋ยวก่อนกูนั่งดูหนังดูมือถือก่อนไอ้นี่เขาแก่แล้วเขาจะต้องเปลี่ยนเดี๋ยวนี้เขาจะเข้าส้วมขี้ขี้เยี่ยวจะลาดแต่กูไม่ อย่างนี้เนี่ยสิ่งเหล่านี้คือต้องเรียนรู้ไง โดยเฉพาะตัวเฟิร์สเป็นหลักเฟิร์สต้องเข้าใจและเวลาที่แม่นวลสั่งใช้งานนู่นนี่ทุกสิ่งอย่างคือแม่นวลอยากให้แม่นกเขาพักมือ นิ้วเนื้อเขาทำงานมาเยอะแล้วเวลาแล้วเฟิร์สได้หยุดเสาร์อาทิตย์ที่แม่บอกว่าดีใจมากที่เฟิร์สได้หยุดเพราะต้องการให้เฟิร์สได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ในวันหยุดปู่ย่าตายายที่ยังมีอยู่ไปทำงาน ออกกำลังกายมือไม้ก็จะได้ขยับเขยื้อนไม่งั้นเราจะขี้เกียจ แล้วจะอ้วนสะสม ถึงบอกว่าต้องเอาลงมาดูไม่ใช่ให้แม่นกซักก็ดูว่าแม่นกซักยังไงมันถึงจะสะอาดมันมีกลิ่นหอมแล้วรีดยังไงมันถึงจะเรียบแล้วก็ให้ไปแม่ยืนนานแล้วเมื่อยไปแม่ไปนั่งเดี๋ยวเฟิร์สทำให้ดู เฟิร์สต้องเปิดใจพร้อมให้แม่สอนพ่อสอน อย่างนี้เป็นต้นไม่ใช่ว่าไอ้ฉันโตแล้วใครสอนไม่ได้แต่เฟิร์สต้องย้อนมองกลับไปว่าสมัยเด็กๆเล็กๆอ่ะถ้าไม่ได้พ่อแม่เลี้ยงแล้วเฟิร์สจะโตมาถึงวันนี้เหรอ ถูกไหม คนหลายคนเนี่ยบางคนเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยพอเรียนจบอะไรจบแล้วก็จะไม่เห็นความสำคัญของพ่อแม่โดยลืมนึกย้อนกลับไปในวันที่ตัวเองเป็นเด็กเล็กๆกับพ่อแม่ทำให้ตัวเองตลอด ถ้าไม่มีพ่อแม่ทำให้ตัวเองจะมาถึงวันนี้ได้ยังไงมันก็ต้องคิดเนี่ยพอตรงวันนี้เขาแก่แล้วอ่ะเราตั้งสามสิบพ่อแม่ตั้งหกสิบจะเจ็ดสิบ แล้วเรายังจะปล่อยให้เขาทำและไอ้เราก็ทำไม่เรียบร้อยไม่ถูกใจอย่างเงี้ยเราก็ต้องพัฒนาแก้ไขทำให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น พอเข้าใจใช่ไหม เออ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจเข้าใจว่าไง แม่พูดมาเยอะแล้วเข้าใจว่าไงไหนฟังพูดมาสิ
เราต้อง
จับประเด็นจับประเด็นอะไรได้มั่ง
โตแล้วก็คือต้องไม่ต้องไม่มีคำว่าทำไมในหัวไม่เปรียบเทียบกับใคร แล้วก็ทำดีก็คือทำไปไม่ต้องอวดดี
ตอนนี้คือจำได้ พูดแต่ตอนนี้จำได้เข้าใจแต่เดี๋ยวก็ลืม เขียนตัวใหญ่ๆติดไว้เลยวันนี้แม่นวลวันที่เท่าไหร่สอนอะไรห้องไหนห้องน้ำประตูห้องนอนเฟิร์สที่ผ่านไปมาเห็นบ่อยๆเขียนแผ่นโน้ตติดไว้ วันนี้แม่สอนอะไรเฟิร์สจะจำไว้ แล้วเมื่อวานหรือวันไหนที่เฟิร์สผิดพลาดเรื่องอะไรเฟิร์สจะไม่ทำผิดแบบนั้นอีก เพราะแม่เมื่อยปากด้วยคนสอนเขาก็ท้อใจด้วย เฮ้ยเรื่องนี้ก็เคยเตือนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆจนโตๆมาก็เตือนมาเรื่อยๆอย่าทำหน้าตาบึ้งตึงอย่างหงิกงอไปไหนข้างนอกเราจะเอาใบหน้าแบบไหนไปอวดใครเขาเราจะไปพบปะผู้คนอย่างเงี้ยนะ เข้าใจใช่ไหมคะ ก็วันนี้ฟังพระอาจารย์ท่านเจ้าคุณเห็นไหม ใส่ต่างหูเพื่ออะไรได้ฟังไหมไม่ได้ฟังตื่นมาไม่ทันท่านมาแปดโมงกว่าแล้ว ใส่ต่างหูเพื่ออะไรไม่ใช่อวดสวยอวด ร่ำอวดรวยฉันมีต่างหูเพชรใส่ไม่ใช่ หูข้างหนึ่ง
หูฟัง
ไว้ฟัง อีกหูข้างหนึ่งไว้
หาเรื่อง
อ่า เข้าใจไหมคะ หูข้างหนึ่งไว้ฟังไว้รู้เรื่อง รู้เรื่องวันนี้แม่นวลคุยอะไรรู้เรื่องเอาหูไอ้ข้างรู้เรื่องนะมาคุยมาฟังหูข้างรู้เรื่อง อย่าไปใช้หูข้างหาเรื่อง โอ้ยวันนี้ใครพูดอะไรก็ไม่ถูกใจไปหมดเลยมันเอาเอาไอ้หูข้างหาเรื่องมาฟังไง
ค่ะแม่
มันถึงได้ทะเลาะกันลูกเข้าใจหรือยัง
ค่ะแม่
ที่ทำงานที่ไหนก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องมันทะเลาะกันเพราะอะไรมันเอาหูไอ้ข้างหาเรื่องมาฟัง แต่ไอ้หูที่ฟังรู้เรื่องอ่ะมาฟังแล้วคำว่าหูฟังรู้เรื่องหมายความว่าไงฟังแล้วคิด อย่าไปคิดว่าเอ้ยแม่บ่นอีกแล้ว ไม่ได้เพราะเราใช้หูข้างรู้เรื่องฟังไง มันจะหูข้างรู้เรื่องเนี่ยมันจะมีเหตุมีผล แล้วเก็บไปคิดแต่ไอ้หูข้างหาเรื่องมันจะไม่มีเหตุมีผลมันจะหาเรื่องอย่างเดียว พอหาเรื่องแล้วถามว่าแล้วใครเดือดร้อนล่ะก็ตัวเองไงสิเจ้าของมันก็เดือดร้อนน่ะสิ ใช่หรือเปล่านะ ค่อยๆค่อยๆคิดค่อยๆจำไปแล้วก็จดที่แม่สอนอะไรแล้วไปติดเอาไว้ตรงไหนเห็นชัดๆตื่นเช้าขึ้นมาควรทำยังไงกลับจากที่ทำงานเป็นยังไงขยะเอาไว้ข้างนอกไม่เอาเข้าบ้าน กลับมาบ้านวันนี้ถามตัวเองเราไปทำประโยชน์นอกมาแล้วประโยชน์ในทำหรือยัง ประโยชน์ในคือไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิทำหรือยังเอาขยะออก ประโยชน์ในอีกอันนึงคือพ่อแม่พี่น้องงานบ้านเราทำหรือยังช่วยหลายอย่าง อันนี้ที่แม่สอนในวันนี้ก็คือว่า เราต้องคิดว่าตัวเราเนี่ยทั้งลมหายใจทั้งเวลาโอกาสที่มีวันนี้เราจะทำประโยชน์เพื่อใครได้บ้างเราอย่าคิดว่าใครต้องทำอะไรให้เรา ถูกไหม เข้าใจไหมคะ อย่างเช่นอาจจะเห็นว่าเอ้ยแม่นกทำอะไรให้น้องแฟร์สมมติ คิดแล้วแหมทำให้แต่น้องแฟร์ไม่ทำให้หนูมั่งอ่ะสมมติละสมมติแม่นวลแม่นวลแม่นวลอาจจะทำอะไรให้น้องวินอ่ะคิดแล้ว ทำให้แต่น้องวินให้แต่น้องวินนั่นนี่ทำไมไม่ให้หนูบ้างอ่ะแหละอย่างนี้ผิดแล้วไง แต่ต้องคิดว่าตัวเราเนี่ยวันนี้เฟิร์สเฟิร์สจะทำอะไรเพื่อใครได้บ้าง อย่างนี้ดีกว่าไหม ถูกไหมลูกถูกไหมเท่ากับเฟิร์สได้บุญไง ถูกไหมเช่นวันนี้เดี๋ยวจะไปบ้านยายตาเฟิร์สจะทำอะไรให้ตา เฟิร์สจะทำอะไรให้ยาย กุศลเกิดไหมได้บุญไหมเพราะว่าเฟิร์สไม่ได้เอาเงินไปให้เขานี่เฟิร์สไม่มีเงินหมื่นเงินแสนเลยจะไปให้ตาให้ยายแต่เฟิร์สมีแรง แค่นี้เช่นยกข้าวยกน้ำเก็บโต๊ะล้างจานทำเลยเดี๋ยวก็กลับแล้วไม่ต้องให้แม่เรียกให้บอกเฟิร์สมาช่วยนั่นหน่อยช่วยนี่นิดไม่ต้อง เพราะเราสามสิบแล้ว เข้าใจไหมคะ เข้าใจนะลูก นะเออ
ใช่
เข้าใจแล้วก็ทำเพราะว่าเพราะว่าแล้วเบอร์โทรศัพท์แม่นวลแม่นวลแค่แค่นี้เฟิร์สบอกว่าเป็นลูกแม่นวลเฟิร์สยังจำเบอร์โทรศัพท์แม่นวลไม่ได้อะไรต้องดูมือถือไม่ใช่ผิดแล้วถูกไหม เบอร์โทรศัพท์แม่แม่นกต้องจำได้แม่นวลต้องจำได้โดยที่ไม่ต้องเปิดมือถือดูแค่เลขเจ็ดตัวแค่นี้จำไม่ได้ไม่ได้ ถูกไหมคะต้องฝึกไงของพ่อแจ็คเบอร์อะไรต้องฝึกแล้วถ้าเกิดมือถือเฟิร์สหายหรืออะไรเฟิร์สจะติดต่อโทรหาใคร
ยังมีสัญญาณอยู่นะคะ
ตอนตอน ตอนนี้เฟิร์สจำเบอร์โทรศัพท์ของใครได้โดยที่ไม่ต้องดูมือถือมีบ้างไหม
ส่วนใหญ่จะจำของตัวเองได้อะ หนูเพราะว่าตัวเราเมมไงคะเราเมมไว้ในมือถือเราก็จะจำ
ก็ ก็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 คืออย่างนี้เฟิร์สจำของตัวเองได้แต่แม่นวลถามว่า ก็สมมุติว่ามือถือมือถือมันอยู่ที่ไหนที่ตัวเฟิร์สนั่นแหละแต่สมมุติว่ามันปิดเฟิร์สเฟิร์สจำไว้ใช่อาจจะโทรเข้าไปเอาตรงไหนเพื่อหาโทรศัพท์ตัวเองให้มันดังเดิงอะไรก็แล้วแต่แต่แม่นวลถามว่าถ้าโทรศัพท์มันหล่นหายตกน้ำตกน้ำน้ำไม่ใช่คนขโมยสมมติตกน้ำ
ค่ะแม่ ค่ะ
แน่นอนเฟิร์สจะไปโทรหามือถือเครื่องเฟิร์สไม่ได้มันตกน้ำเฟิร์สจะต้องโทรหาแม่หาพ่อหาน้องแฟร์เฟิร์สจำเบอร์ใครได้ ไม่ได้ผิดแล้ว เฟิร์สต้องจำเบอร์แม่นกได้ต้องท่องเลขเจ็ดตัวเฟิร์สพ่อแจ็คเขาต้องมารับหนูหนูจะไปติดต่อเขาได้ไงตอนนี้โทรศัพท์หนูไม่มีอ่ะหายอ่ะ
พ่อแจ็คก็จำได้ค่ะแต่ว่าของแม่เดี๋ยวจะเริ่มจำค่ะ
เออ เออแม่นกน้องแฟร์อย่างเงี้ยน้องแฟร์ก็ต้องจำของพี่เฟิร์สได้ ยังต้องของแม่นวลไปไหนมาไหนแม่นวลจะต้องใช้นู่นนี่เวลาซื้ออะไรบางทีก็บอกเอาถามเลขเบอร์โทรศัพท์เฟิร์สต้องตอบได้ถูกไหมไม่ต้องมาถามแม่ว่าเบอร์อะไรไม่ต้องมาหยิบมือถือขึ้นมาดูถูกไหม
ค่ะ
ฝึก
ใช่ค่ะ
เออฝึกแล้วก็ทำนี่คือประโยชน์กับตัวเราเอง อย่างเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักของเราเหมือนกันเราต้องจำได้พอเราไปถึงไหนเขาถาม
จำได้ค่ะ ใช่จำได้ค่ะจำได้
จำได้ ก็ เออ พอเข้าใจไหม
เข้าใจไหม
วันวันนี้ได้ได้อะไรบ้างที่แม่สอนไปเนี่ย จดไว้แล้วอ่านดู
อันดับแรกเลยคือจะไม่มีคำว่าทำไมในหัว ไม่ไปเปรียบเทียบกับใครไม่อวดดีแล้วก็สิ่งสำคัญคือ เราทำอะไรให้กับใครบ้างในแต่ละวัน
ให้ถามตัวเราเองอะว่าวันนี้เราตื่นมาเนี่ยเราจะทำอะไรเพื่อใครได้บ้าง อย่างนี้ฝึกแบบนี้แม่ชีสันสนีก็ฝึกอย่างนี้ครูบาอาจารย์หลายๆคนก็ฝึกอย่างนี้พระพระพุทธเจ้าก็ฝึกแบบนี้ พระพุทธเจ้าท่านเข้ายานนั่งสมาธิท่านคิดแล้วว่าวันนี้ท่านจะไปโปรดใคร ใครพอจะอยู่ในกระแสคลื่นมีบุญให้ท่านได้ไปโปรด จะไปโปรดเทวดาหรือจะไปโปรดยาจก พระพุทธเจ้าทำงานอย่างนี้ตลอดชีวิตพระพุทธเจ้าไม่เคยคิดว่าใครต้องมาทำอะไรเพื่อท่าน แต่พระองค์ท่านคิดอยู่เสมอว่าวันนี้เราจะไปโปรดใคร เฟิร์สนับถือศาสนาพุทธเฟิร์สมีพ่อมีแม่คอยสอนปู่ย่าตายาย นะตายูนก็สอนใครก็สอนเฟิร์สต้องเก็บเกี่ยวลูก เก็บเกี่ยวแล้วอย่าเผลอสติ พอเผลอสติได้แต่ต้องรีบมีมาเร็วเผลอแล้วโกรธแล้วไม่ได้ รีบดึงมาให้เร็ว กลับมาให้ทันอย่านาน มันผิดเพราะเท่ากับเราจะตกนรกอยู่นานเนี่ย เออแม่พูดแค่นี้ตราบใดที่เฟิร์สหงุดหงิดโมโหเป็นวันเป็นเดือนไม่ว่าจะเรื่องงานที่ทำงานหรือที่บ้านนะถ้าเฟิร์สหงุดหงิดงี้หรือสมมติอีกหน่อยมีฟงมีแฟนหงุดหงิดเฟิร์สก็ตกนรกทั้งวันน่ะ มันต้องดึงสติกลับมาเฮ้ยพอได้แล้วอะไรกันนักกันหนาเมื่อกี้มันเป็นอดีตไปแล้ว แล้วมันทำให้บรรยากาศรอบข้างคนอื่นเขาก็ไม่ happy ไปด้วยไง เข้าใจไหมเพราะว่ามันส่งกระแสคลื่นที่ไม่ดีออกไปไง แล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนี้อ่ะคนก็จะห่างจากเราห่างจากเราอีกหน่อยเราก็จะไม่เหลือใคร เพราะว่าคนที่เขาเข้ามาใกล้เราเขาก็ไม่มีความสุขไง อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเป็นนิสัยแบบนี้ซ้ำๆซากๆนึกออกไหมคะ พ่อบ้าพ่อแม่พี่น้องบ้านเราเนี่ยก็คือสถานที่ที่ให้เราได้ฝึก ถูกไหมเพราะว่าอีกหน่อยถ้าเกิดเฟิร์สไปมีคู่ครองมีฟงมีแฟนหรือเฟิร์สจะไปอยู่ที่ทำงานเฟิร์สก็จะเอานิสัยแบบนี้ไปฝึกกับพวกเขาไม่ได้ เฟิร์สก็ต้องฝืนทุกสิ่งอย่างทำไม่ได้ นะเพราะนั้นที่บ้านเราคือที่ฝึก แล้วฝึกที่จะเรียนรู้แล้วฝึกที่จะให้อภัยตัวเองด้วยเมื่อวานนี้เราอาจจะผิดพลาดแล้วเราก็ไม่โกรธเราให้อภัยตัวเองเราต้องบอกอย่างนี้วันนี้เราจะไม่ผิดพลาดอีกแล้วลองทำดู ตั้งแต่เช้าขึ้นมาถามเช็คตัวเองทำอะไรประโยชน์หรือยัง เช้าเนี่ยตื่นขึ้นมาทำประโยชน์แต่ตัวเองอาจจะเช่นอาบน้ำเสื้อผ้าสระผมซักรีดของตัวเองหมดเลย แล้วทำเพื่อพ่อหรือยัง ทำแม่หรือยังเพื่อน้องทำหรือยังทำแม่นวลสั่งให้ทำอะไรทำหรือยัง อ่ะเขาได้รับประโยชน์อะไรจากเฟิร์สมั่งเขาเสียเงินเสียทองเขาอุปการะเรา ไม่ใช่แค่ทำวันเดียวไง ไม่ใช่ทำแค่ประเดี๋ยวเดียวมาทำทำแล้วก็จบมันก็ต้องต่อเนื่องต่อเนื่องไปนึกออกไหมฝึกจนเป็นนิสัยเข้าใจไหมคะ นะ เออเพราะว่าอะไรมันก็ปุ๊บปั๊บนะเฟิร์สมันไม่ได้อยู่อย่างนี้เกิดถ้าเฟิร์สสมมติตายก่อนแม่นวล ไม่ได้แช่ง ตายก่อนแม่นวลเฟิร์ส ไม่ฝึกจิตของเฟิร์สให้ดีอ่ะมันก็จะมีแต่ไอ้เรื่องแบบนั้นน่ะ ดึงจิตเฟิร์สไปแล้วมันจะลงไปอบายเวลาที่แม่เขียนบทความหรือแม่นู่นนี่สอนใน Facebook หรือส่งใน ไลน์ เฟิร์สต้องอ่าน เพราะว่ามันออกมาจากสิ่งในใจที่แม่จะบอกว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆนะอีกหน่อยนะมันจะตายแล้วมันจะไปอย่างนี้อย่างนี้ไม่ใช่อะผ่านไม่สนใจแม่เขาเขียนอะไรส่งมากูไม่รู้เรื่องไม่จำเพราะว่าถ้าเฟิร์สไม่ฝึกกับเฟิร์สจะตกนรก เข้าใจไหมเพราะจิตมัน มันหงุดหงิดมันอารมณ์เสียมันใครทำอะไรก็ไม่ถูกใจแล้วจิตมันก็มีแต่ความโลภอยากจะได้ มากขึ้นมากขึ้นก็มันยังไม่ถึงเวลามันก็คือไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้แต่ถ้าเกิดเฟิร์สอึดอัดแน่นหัวใจขึ้นมาตอนนี้มือออกเหงื่อออกโหนั่นนี่ตาย ทำไง แม่แม่ก็บอกแล้วให้วางดูพุทโธไว้เลยภาวนาไว้แต่เวลาใกล้จะตายจริงๆอะไปสอนก็ไม่ได้แล้วเพราะจิตเราไปถูกฝึกอย่างนี้ไงเข้าใจไหมคะ ค่อยๆเลิกค่อยๆทำเพราะว่าอะไรหนึ่งเราเป็นคนมีหน้าตาดีบุคลิกดีความรู้เรามีเราเรียนได้เกียรตินิยมเรามีคน support เราช่วยเหลือเราตลอดทุกสิ่งอย่าง นิสัยเราต้องดีด้วย อันไหนไม่ดีเราแก้ออกไหนไม่ดีเอาออกแม่นวลก็ไม่ใช่บอกว่าแม่นวลดี เข้าใจไหมแต่ว่าอยากจะให้เฟิร์สดี เขาจะเข้าใจนะคือแม่เนี่ยไม่ได้บอกว่าแม่ดีนะดีทุกเรื่องไม่ใช่แต่ว่าฉันมีลูกมีเต้ามีหลานฉันก็อยากให้หลานฉันดีลูกฉันดีเพราะฉะนั้นหนูต้องคิดเป็น เฮ้ยอย่าของไม่ดีแกะออกแกะออกแกะออกไม่อย่างนั้นมันจะสะสมสะสมเลยเดี๋ยวอีกหน่อยหนูจะเป็นคนก้าวร้าวเป็นคนโมโหเป็นคนนั่นนี่กลายเป็นกิเลสครอบงำไม่ได้ ถ้ามันผิดไปเยอะเนี่ยแสดงว่าเราต้องจัดสรรเวลาไปเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมแล้วไปขัดเกลาตัวเองไปนั่งดูตัวเองเข้าใจไหมคะสามวันก็ยังดีกว่าไม่ได้ทำ อย่างเงี้ย นะโอเคนะแค่นี้แหละวันนี้เดี๋ยวคุณลุงก็คงขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
อ่าไหนจะพูดยังไงหัดพูดสิ
ค่ะแม่
พูดกับแม่พูดดีๆพูดยังไง มีความเป็นห่วงเป็นใยเขาบ้างไหม
โอ้แม่
เราเล่น ถึงเวลาเล่นก็เล่นถึงเวลาจริงจังเป็นเรื่องเป็นราวเราก็ต้อง เป็นหลัก นะถึงเวลาเล่นชีวิตมันไม่ได้เครียดตลอดหรอก ถึงเวลาเล่นเฟิร์สก็เล่นสนุกสนานดีคลายเครียดคนอื่นก็ยิ้มได้หัวเราะได้ก็เหมือนกับน้าดาวอ่ะ น้าดาวเขาก็มีบางจังหวะเขาก็เครียดต้องดูแลเขาก็เครียดแต่ถึงเวลาที่เขาเฮฮาเล่นเขาก็ปล่อยเต็มที่เลยหัวเราะสนุกสนานทุกคนก็พลอยเห็นเขาหัวเราะใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแม่นวลก็เหมือนกันถึงเวลาแม่นวลเครียดแม่นวลสอนแม่นวลดุก็ดุเป็นเรื่องไปแล้วแต่เวลาแม่นวลเล่นก็คือเล่น เข้าใจไหม ก็ไม่ใช่ว่าจะดุอะไรตลอดอย่างเงี้ยถึงเวลาเล่นเฮฮาเห็นคนนั้นหัวเราะคนเลยแม่นวลก็มีความสุข เข้าใจไหมคือเฟิร์สต้องคิดเนี่ยเรา เพิ่งผ่านวันเกิดมาไม่กี่วันจากนี้เป็นต้นไปเราไปเขียนไว้เป็นข้อๆเลยลูก เราไปสำรวจนิสัยตัวเราเอง เขียนใส่กระดาษแล้วจดติดแปะประตูข้างฝาไว้หลังจากวันเกิดมานี้แล้วฉันครบสามสิบนิสัยอะไรไม่ดีของฉันฉันติ๊กออกติ๊กออกติ๊กออกนิสัยอันไหนที่ดีแล้วฉันยังไม่ได้ทำเดี๋ยวฉันจะทำติ๊กถูกไว้ติ๊กบอกตัวเราเอง แล้วสิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราโดยที่เราไม่ต้องไปถามมีคำหัวในหัวทำไมทำไมอย่าไปสงสัยแล้วก็ไม่เปรียบเทียบ เข้าใจไหมคะไม่เปรียบเทียบกับใครทั้งนั้น และอีกอย่างหนึ่งที่เห็นเวลาแม่ทำดีอะไรกับใครนู่นนี่ให้อนุโมทนา วางจิตให้ถูก เขาเป็นแม่ลูกกันไม่ใช่ไอ้แม่เขาทำดีไอ้ลูกมันมานั่งโมโหหงุดหงิดนู่นนี่มันก็ไปไม่ได้แล้วแม่สมมติแม่เขาไปวัดแม่เขาชวนเราไปวัดไปนั่งทำบุญด้วยกันแทนที่จะได้บุญเหมือนกันทั้งคู่กลายเป็นว่าไอ้แม่ได้บุญไอ้ลูกได้บาป ไม่ได้ลูกไม่ได้ เข้าใจนะคะ สวัสดีนะคะ
ค่ะ
สวัสดีบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะ